ก็ในโอกาสครบรอบ ยี่สิบสี่ ปีนะครับหนังสือพิมพ์ภาคใต้โฟกัสนะครับแล้วก็สื่อออนไลน์ที่เราเรียกว่า SongkhlaFocus ในปีที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับผมคิดว่าจะมีการเจริญเติบโตมากกว่านี้ แข็งแกร่งกว่านี้เข้มแข็งกว่านี้ และมีความภูมิใจมากกว่านี้ ในโอกาสดังกล่าวนี้ผมก็อยากจะให้หนังสือพิมพ์โฟกัสที่เรา พูดกันสมัยก่อนนะครับเจริญเติบโตไปตลอด แบบไม่มีกำหนดเลยอาจจะเรียกว่าตลอดไปก็ได้แต่ทั้งนี้ก็จะต้องมีการพัฒนาและมีการปรับกลยุทธ์บางอย่างเพื่อให้มีการเติบโตต่อไป ขออำนวยพรนะครับขอให้ทุกท่านที่อยู่ใน ในองค์กรนี้มีความสุข มีความเจริญแล้วก็ มีความสุขกับการทำงานขอบคุณมากครับ
ยี่สิบสี่ ปีโฟกัส Begin Again เริ่มต้นใหม่ในยุคดิจิทัล ก้าวไปด้วยกัน SongkhlaFocus ทุกแพลตฟอร์ม ยืนหยัดสร้างสรรค์สื่อเป็นโรงเรียนของสังคม